บทส่งท้าย จงสู้กับตัวเองแทนที่จะสู้กับคนโง่ หากมีเวลาเล่นอินเทอร์เน็ต ก็จงใช้เวลาเผชิญหน้ากับตัวเอง เหตุผลที่คนประสบความสำเร็จไม่เคยเล่นโซเชียลมีเดีย การสู้กับคนโง่ หรือการมัวแต่สนใจสายตาของคนอื่น จนมีแต่ความคิดฟุ้งซ่านเต็มหัว ถือเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเอง ฉะนั้นคนที่เราควรสู้ด้วยไม่ใช่คนโง่หรือใครอื่น แต่คือตัวของเราเอง หรือความคิดที่อยู่ในหัวของเราต่างหาก การมัวไปต่อกรหรือคิดแค้นเคืองใคร จนหลงลืมเป้าหมายของตัวเองนั้น เกิดจากวิธีคิดของเรา หากคุณมีเวลาว่างพอจะไปทะเลาะกับคนโง่ได้ ทางที่ดีคุณควรจะสู้กับตัวเองที่มีความคิดเช่นนั้นมากกว่า ตอนที่มองคนอื่นแล้วเกิดความรู้สึกลนลานหรือโมโห จงหันมาเผชิญหน้ากับตัวเองด้วยการหันเหความสนใจจากคนอื่นมายังตัวเอง เพราะคนเราจะรู้สึกสนใจคนอื่นในตอนที่หลงลืมเป้าหมายของตัวเอง เพียงเท่านี้เราก็จะไม่มีเวลาว่างพอมาคิดฟุ้งซ่านอีกแล้ว เหล่าผู้ประกอบการที่สนิทสนมกับผมนั้น แทบจะไม่อัปเดตโซเชียลมีเดียเลย เหตุผลง่ายๆก็คือ พวกเขาไม่มีเวลาว่างพอนั่นเอง นอกจากนี้ข้อมูลและการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถแบ่งปันลงสื่อเหล่านี้ได้ง่ายๆ เพราะอาจส่งผลเสียต่อตัวพวกเขาเอง หรือต่อให้พวกเขาจะอัปเดตโซเชียลมีเดียแบบนานๆที แต่ก็จะตั้งค่าเอาไว้ให้มองเห็นได้เฉพาะมิตรสหายที่สนิทสนมกันเท่านั้น การใช้โซเชียลมีเดียในด้านการตลาดเพื่อสนับสนุนตัวเองหรือบริษัทถือเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณติดโซเชียลมีเดียด้วยเหตุผลอื่นๆ จะทำให้คุณมีเวลาขบคิดน้อยลง รวมถึงมีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับคนเก่งที่สามารถช่วยให้คุณเติบโตขึ้นน้อยลงตามไปด้วย หลังจากที่คุณเสียเวลาไปกับการดูข้อความไร้สาระ สุดท้ายแล้วคุณก็จะอารมณ์เสีย แถมยังมัวแต่สนใจการกระทำของคนอื่น จนสูญเสียความเป็นตัวเองไป ซึ่งนั่นจะทำให้คุณกลายสภาพเป็นเหมือน stalker และลงเอยด้วยการเกลียดตัวเองในที่สุด เนื่องจากการใช้โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จึงแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้ช่วยเพิ่มมูลค่าทางสังคมได้โดยตรง จริงอยู่ว่ามีบางคนที่สามารถนำไอเดียจากโซเชียลมีเดียมาสร้างเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดมูลค่าทางสังคมได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังสิ้นเปลืองเวลาและพลังงานอันมีจำกัดไปโดยเปล่าประโยชน์อยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ ตอนที่โซเชียลมีเดียถือกำเนิดขึ้นมา ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ และมีคนจำนวนมากใช้มันบ่อยๆ ทว่าในยามนี้ คนเหล่านั้นล้วนยุ่งและถูกรายล้อมไปด้วยข้อมูลที่ไม่สามารถแบ่งปันได้ง่ายๆ พวกเขาจึงหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลมีเดีย มันทำให้ผมรู้สึกว่าความสนุกสนานจากการพูดคุยโต้ตอบกันหายไป แถมเวลาที่สูญเสียไปก็ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ดังนั้นในปัจจุบันผมจึงไม่ค่อยได้ใช้โซเชียลมีเดียเท่าไหร่นัก ในโลกโซเชียลมีเดียมีคนอยู่หลายประเภท แน่นอนว่ามีข้อมูลให้เราเรียนรู้มากมายไปหมด แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยผู้คนที่รู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองด้วย ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเรื่องการแบ่งปันข้อมูลไว้ให้ดี จงด่าตัวเองให้แรง แล้วชมตัวเองให้แรงด้วย ทั้งที่เวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอย่างเท่าเทียมกัน แต่ชีวิตของแต่ละคนกลับแตกต่างกันออกไป โดยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้เวลา และการใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็มีความเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างมีนัยสำคัญ เพราะต่อให้ศึกษาหรือขอคำแนะนำจากคนอื่นแค่ไหน สุดท้ายเราก็จะตีความและลงมือทำในแบบที่ตัวเราต้องการอยู่ดี การถามตัวเองไปตามตรงเลยว่า ทำไมเราถึงคิดแบบนั้น จึงเป็นวิธีการหาคำตอบที่รวดเร็วกว่า สิ่งสำคัญคือการมีเกณฑ์การตัดสินใจของตัวเอง เพราะความสุขในชีวิตของคนเราขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของตัวเราเองเท่านั้น ซึ่งเราจะรู้สึกพึงพอใจก็ต่อเมื่อเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดได้รับการเติมเต็ม ดังนั้นเราจึงต้องเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เพื่อตรวจสอบว่าอะไรคือสิ่งที่เมื่อตัวเราได้รับการเติมเต็มแล้ว จะรู้สึกพึงพอใจ บางทีอาจเป็นเงิน ตำแหน่งงาน อำนาจ การช่วยเหลือสังคม การค้นหาความจริง หรือแม้กระทั่งการยึดมั่นในความถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ไม่แนะนำก็ได้ จงตรวจสอบกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ว่าสิ่งใดคือเกณฑ์ที่ทำให้เราพึงพอใจ สิ่งที่เหมือนจะเข้าใจ แต่ความจริงแล้วเข้าใจยากมากที่สุดก็คือตัวเอง ไม่มีอะไรในชีวิตที่สำคัญไปกว่าการรู้จักตัวเอง และการสามารถควบคุมตัวเองให้เดินไปในทิศทางที่ดีได้อีกแล้ว หากเราไม่เข้าใจตัวเอง ก็คงไม่อาจมีความสุข ต่อให้หมอดูมีพลังวิเศษในการทำนายอนาคต แต่แทนที่เราจะไปให้หมอดูที่มีโอกาสเจอกันแค่ไม่กี่นาที ทำนายอนาคต สู้เราทำความเข้าใจตัวเองนั้นง่ายกว่าเยอะ ทั้งยังถูกต้องแม่นยำและมีความหมายมากกว่าด้วย จงกระโจนเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนเก่ง มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เอนเอียงไปตามสภาพแวดล้อมได้ง่าย หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เฉื่อยชา ก็จะมัวแต่ย่ำอยู่กับที่ ด้วยเหตุนี้เราจึงควรพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ช่วยผลักดันเรา ตัวอย่างเช่น การเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีความกระตือรือร้น ซึ่งทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองโดยอัตโนมัติ โดยผมขอแนะนำให้ไปอยู่ในกลุ่มที่เข้าไปเป็นสมาชิกได้ยาก หากปกติเราพัฒนาตัวเองได้ในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็จำเป็นต้องใช้เวลากว่า เจ็ด ปี เพื่อทำให้ความสามารถของตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นั่นหมายความว่าหากเราเริ่มทำงานตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี กว่าเราจะพัฒนาความสามารถให้เป็นเท่าตัวได้ ก็คือตอนอายุประมาณ สามสิบ ปี ซึ่งนี่ถือเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยทั่วไป แต่ถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองด้วยอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็จะใช้เวลาเพียง สาม ปีในการพัฒนาความสามารถ ส่งผลให้เรามีความสามารถมากขึ้นเป็นเท่าตัว ตั้งแต่ตอนอยู่ในวัย ยี่สิบ ต้นๆ และเมื่ออายุ สามสิบ ปี ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หก เท่า ด้วยเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้สามารถพัฒนาขึ้นได้ เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เราก็คงไม่มีเวลาว่างไปสู้กับคนโง่ ผมไม่แนะนำให้คุณเข้ากลุ่มที่ใครๆก็เข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือกลุ่มติวหนังสือ แต่คุณควรไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เข้าไปได้ยาก เช่น สถานที่ซึ่งมีการคัดเลือกและสัมภาษณ์อย่างเข้มงวด ต้องมีคนแนะนำจึงจะเข้าไปได้ หรือไม่ก็ต้องสอบแข่งขัน หรือใช้วุฒิเฉพาะทางในการเข้าไป โดยคุณจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้าง เพื่อให้สามารถเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ว่านี้ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าทำงานในยุคฟองสบู่ ตอนนั้นบรรดาหัวกะทิระดับโลก ส่วนใหญ่เลือกไปทำงานสายการเงินกัน ในสายงานนี้คนที่เก่งภาษาอังกฤษมักจะให้ความสนใจกับงานด้าน เอ็ม แอนด์ เอ ซึ่งเป็นการติดต่อเจรจาเพื่อควบรวมกิจการ ตัวผมเองก็พุ่งเป้าไปที่งานนี้ จนถึงขั้นยื่นคำขาดต่อผู้จัดการฝ่ายบุคคลว่า ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็จะลาออกดังที่เคยเล่าไป หลังจากได้รับเลือกให้เข้าทำงาน ผมก็เริ่มต้นด้วยการเป็นพนักงานทดลองงาน หนึ่ง เดือน ซึ่งในระหว่างนั้นผมได้ทุ่มเทเพื่อให้ตัวเองโดดเด่นอย่างเต็มที่ ทั้งในการทดสอบความสามารถและการเข้าร่วมฟังบรรยาย ในวันสุดท้ายของการทดลองงาน จะมีการประกาศแผนกที่ให้ไปสังกัด ซึ่งผมก็ได้รับโอกาสให้เข้าไปอยู่ในแผนก เอ็ม แอนด์ เอ ที่ตัวเองต้องการ ท่ามกลางเสียงฮือฮาของเหล่าพนักงานใหม่ที่มีจำนวนมากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา หลัง จากผมได้รับการฝึกปรือจากสมาชิกผู้เก่งกาจในแผนกนั้น ผมก็ตัดสินใจเบนเข็มไปเรียนต่อยังโรงเรียนกฎหมายในอเมริกา ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นแหล่งรวมของกลุ่มคนที่เก่งกาจยิ่งกว่าคนที่เรียนหลักสูตร เอ็ม บี เอ ตอนนั้นผมชนะการแข่งขันภายในบริษัท จึงได้รับเลือกให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนกฎหมายของมหาวิทยาลัยดุกส์ ซึ่งขึ้นชื่อว่าสอบเข้ายากมาก แต่ผมก็สอบผ่านเข้ามาเรียนได้ การเรียนร่วมกับเหล่านักศึกษาที่ได้รับคัดเลือกเข้ามายังสถานศึกษาแห่งนี้ ทำให้ผมมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้น นอกจากนี้ผมยังไปเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเยลต่อ โดยผมได้นั่งเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ไปพร้อมกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งเป็นมันสมองระดับโลกอันน่าภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียต นั่นจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผมเติบโตขึ้น การที่ผมมุ่งมั่นจะเป็นนักการเมืองนั้น ในแง่หนึ่งก็เพื่อให้ได้อยู่ท่ามกลางคนที่เก่งกว่าผมนั่นเอง แต่แน่นอนว่าผมมีปณิธานว่าอยากนำพาประเทศญี่ปุ่นไปในทางที่ดีขึ้น ด้วยเป้าหมายในการทำสิ่งต่างๆ ไม่จำกัดว่าต้องเป็น A หรือ B แต่สามารถเป็นทั้ง A และ B ได้เช่นกัน ผมได้มีโอกาสเข้าไปรับการเคี่ยวกรำจากย่านคาซุมิงะเซกิ และนางาตาโจ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมบุคคลชั้นยอดของญี่ปุ่น ซึ่งนั่นทำให้ผมได้ขัดเกลาตัวเองและได้เรียนรู้อะไรมากมาย ในระหว่างที่อยู่ท่ามกลางเหล่าหัวกะทิ นอกจากนี้การเป็นนักการเมืองยังทำให้ผมมีโอกาสสานสัมพันธ์กับบุคลากรชั้นนำจากแวดวงต่างๆ ทั้งแวดวงธุรกิจ บันเทิง กีฬา และศิลปวัฒนธรรม การได้รับแรงกระตุ้นเช่นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเติบโตขึ้นเช่นกัน เมื่อผมชนะการเลือกตั้งก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพรรครัฐบาล จากนั้นผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในพรรคนั้น ตอนนั้นผมได้รับการเคี่ยวกรำผ่านประสบการณ์อันยากลำบากมากมาย ซึ่งประสบการณ์ในฐานะนักการเมืองและประสบการณ์การทำงานในพรรครัฐบาลของผม ก็ทำให้ทางมหาวิทยาลัยเยล มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และสถาบันแรนด์คอร์รัปชัน ได้กรุณามอบตำแหน่งนักวิจัยให้กับผม ส่วนทางมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ก็กรุณารับผมเป็นอาจารย์สอนที่นั่น ในสถานที่เหล่านั้น ผมถูกรายล้อมไปด้วยบุคลากรอันยอดเยี่ยมมากมายจากทั่วโลก ซึ่งการพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับพวกเขา ทำให้โลกทัศน์ของผมเปิดกว้างขึ้น อาจกล่าวได้ว่าผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะผมเล็งเป้าหมายไปอย่างโลกที่เข้าถึงได้ยาก และพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นอย่างไม่หยุดหย่อน ดังนั้นผมจึงสามารถพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่า ทฤษฎีเรื่องยิ่งเราถูกลายล้อมไปด้วยคนที่เก่ง ก็จะยิ่งทำให้เราเติบโต และคนที่เราควรจะต่อสู้ด้วย คือคนที่เก่งกว่าเรานั้นถูกต้องจริงๆ ความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองสำคัญที่สุด ผมคิดว่าทั้งฮอนดะ เคสุเกะ นักฟุตบอลแห่งสโมสรเอซีมิลาน และทา naka มาซาฮิโร่ นักเบสบอลแห่งทีมนิวยอร์กแยงกี้ ล้วนแต่เป็นมนุษย์ที่กล้าเผชิญหน้ากับตัวเอง หลักฐานที่เห็นได้ชัดคือ การที่พวกเขาไม่ไหลไปตามคำชื่นชม หรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อต่างๆ และผู้ชมตอนที่ทา naka ขว้างลูกได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดแรกของการแข่งขัน กับทีมแอตแลนตาเบรฟ จนผู้คนลุกขึ้นยืนปรบมือให้นั้น เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า อันที่จริงมันเป็นลูกที่ผมยังไม่ค่อยพอใจนัก ไม่รู้เหมือนกันว่าควรทำอย่างไรดี เรียกได้ว่าต่อให้ทำผลงานได้ดีในเกม แต่หากมันเป็นการเล่นที่เจ้าตัวยังไม่พอใจ ก็ยังไม่สามารถรู้สึกร่วมยินดีได้ ในทางกลับกัน หากเป็นการเล่นที่เจ้าตัวพอใจ ถึงแม้บรรดาสื่อหรือผู้ชมจะพากันติเตียนอย่างไร เขาก็จะยินดีไปกับมันอยู่ดี หากเราเผชิญหน้ากับตัวเอง และยึดมั่นในหลักการของตัวเองเอาไว้ เราก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากสายตาหรือการประเมินคุณค่าของคนอื่น ส่งผลให้ไม่รู้สึกเครียดกับสิ่งเหล่านั้น ชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบสร้างมันขึ้นมาเอง แม้การถูกมองในแง่ดีย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า แต่ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยสลักสำคัญอะไร เพราะถึงอย่างไรตอนที่คุณตาย คุณก็เหลือตัวคนเดียว สิ่งที่นำติดตัวไปในโลกหน้าได้ มีเพียงความสำเร็จจากมุมมองของคุณเท่านั้น ชีวิตจะมีความหมายหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณพึงพอใจในชีวิตของตัวเองไหม ทว่าคนส่วนใหญ่กลับใช้ชีวิตโดยเอนเอียงไปตามการประเมินคุณค่าของคนอื่น เพราะสังคมยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมญี่ปุ่น ปลูกฝังให้เราคำนึงถึงสายตาของคนอื่น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมได้ง่าย ดังนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมให้มีคนเก่งอยู่รอบตัวเราจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่อย่าพอใจกับการอยู่ในสภาพแวดล้อมดังกล่าวเท่านั้น สิ่งสำคัญคือการมีเกณฑ์เป็นของตัวเองว่าเราประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจแล้วหรือยัง ด้วยเหตุนี้การเผชิญหน้ากับตัวเองจึงเป็นสิ่งจำเป็น เวลาจะเผชิญหน้ากับตัวเอง ก็ต้องใช้เทคนิคถอดวิญญาณออกจากร่างเช่นกัน ลองถอยห่างจากตัวเองสักครั้ง แล้วพิจารณาตัวเองในมุมมองของคนอื่นดู ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถพูดคุยกับตัวเองที่แท้จริงของเราได้ โดยก่อนอื่น เราต้องมีเวลาอยู่กับตัวเองตามลำพัง เพราะหากมีคนอื่นรายล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไม่สามารถเผชิญหน้ากับตัวเองได้ หรือหากตอนที่อยู่คนเดียว เราใช้เวลาไปกับการดูโทรทัศน์ ใช้คอมพิวเตอร์ หรือเล่นสมาร์ทโฟน ก็ไม่มีทางที่จะเผชิญหน้ากับตัวเองได้เช่นกัน ตอนที่ผมต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง ผมมักจะออกไปเดินเล่นข้างนอก หรือไม่ก็วิ่งจ็อกกิ้ง การขยับตัวออกกำลังกายเล็กน้อยไปด้วย ทำให้ผมสามารถตรวจสอบตัวเองได้ง่ายกว่า ผมคิดว่าความเหน็ดเหนื่อยจากการออกกำลังกายจะทำให้เรารู้สึกดี ซึ่งความรู้สึกนี้น่าจะช่วยปัดเป่าความคิดฟุ้งซ่านต่างๆออกไป แล้วทำให้ตัวเราเป็นตัวของตัวเองได้ง่ายขึ้น แม้ว่าผมจะรักครอบครัวมาก แต่ก็ยังต้องมีช่วงที่เว้นระยะห่างกันบ้าง เพื่อให้เวลาตัวเอง อีกทั้งผมต้องถอยห่างจากโทรศัพท์ อีเมล และโทรทัศน์ด้วย ช่วงเวลาที่ได้วิ่งหรือว่ายน้ำเพื่อออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ ก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมครับ ตอนที่คุณโดยสารรถไฟหรือเครื่องบินเพื่อเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเผชิญหน้ากับตัวเองเช่นกัน โดยเฉพาะตอนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ อาจมีบางเที่ยวบินของบางสายการบินที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เวลาอยู่บนเครื่องบินเราจะถูกตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ตรงเบาะหน้าที่นั่งบนเครื่องบินจะมีจอภาพไว้สำหรับให้เราสนุกสนานกับภาพยนตร์หรือเกม แต่ถ้าจอนั้นไม่ได้ฉายภาพอะไรเลย ก็จะกลายเป็นเหมือนกระจกที่ทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับตัวเองได้ การมองเห็นตัวเองในกระจกยามที่กำลังเผชิญหน้ากับตัวเองนั้นเป็นเรื่องดี เพราะเราสามารถตรวจสอบความคิดของตัวเองได้จากสีหน้าท่าทางที่สะท้อนออกมา สถานที่อีกแห่งที่เหมาะอย่างคาดไม่ถึงคือในห้องน้ำและห้องอาบน้ำ หากเราไม่ได้อยู่ข้างในนานจนรบกวนคนที่บ้าน ก็ถือเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเผชิญหน้าและพูดคุยกับตัวเองเช่นกัน เพราะยิ่งพื้นที่แคบก็ยิ่งเหมาะกับการไล่ต้อนเราให้ยอมเผชิญหน้ากับตัวเอง จริงอยู่ว่าการนั่งมองจอบนเบาะที่นั่งบนเครื่องบินเป็นตัวเลือกที่ดี แต่การยืนเผชิญหน้ากับตัวเองหน้ากระจกในห้องน้ำก็ดีไม่แพ้กัน สีหน้าท่าทางของเราที่แสดงให้ตัวเองเห็นนั้น จะถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมา นี่นายปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะดีแล้วจริงหรอ ที่จริงแล้วอยากทำอะไรกันแน่ สิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าที่สุดสำหรับนายคืออะไร ตอนนี้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง ตอนนี้ขี้เกียจอยู่หรือเปล่า ชอบงานนั้นจริงๆหรอ ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดู แล้วเราจะสามารถเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้จากสีหน้าท่าทางที่สะท้อนบนกระจก แต่เราต้องไม่ฝืนปิดกั้นความรู้สึก ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถมองเห็นสีหน้าท่าทางของตัวเองตามความจริงได้ นอกจากนี้ การเขียนบันทึกประจำวันก็เป็นวิธีที่ดีเช่นกัน ถึงแม้บันทึกในแต่ละวันอาจมีเรื่องที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงหรือเกินจริงอยู่บ้าง แต่ถ้าเราย้อนดูบันทึกเก่าๆในอดีตตามลำดับเวลา เราจะสามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องที่อยากทำจริงๆและไม่อยากทำ เรื่องที่สำคัญมากเป็นลำดับต้นๆสำหรับเรา รวมถึงอคติส่วนตัวของเราด้วย หากเราทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ ความพยายามอวดเก่ง หรือพยายามฝืนปิดกั้นความรู้สึกก็จะถูกลบออกไป จากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าตัวเราคือใคร อยากทำอะไร และติดใจสงสัยในเรื่องอะไรอยู่กันแน่ จบบทส่งท้าย part หนึ่ง